มะตูมซึ้งใจอั้มพัชราภาทำสิ่งนี้ให้ในวันที่สูญเสียคุณยายอันเป็นที่รัก ถือว่าเป็นข่าวเศร้าและเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวเลยทีเดียวค่ะสำหรับดีเจมะตูมเตชิน หลังจากที่ต้องสูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ล่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายท่ามกลางความอาลัยของครอบครัว และคนที่ได้ทราบข่าว รวมถึงเหล่าเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิง ที่ได้เดินทางมาร่วมอาลัย และเป็นกำลังใจให้กับมะตูมเตชิน เช่นเดียวกับซุปตาสาวอั้มพัชราภา ที่ก็ได้เดินทางมาร่วมงานศพของคุณยายมะตูมด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด ขณะที่ดีเจมะตูมได้โพสต์ซึ้งขอบคุณอั้มพัชราภาที่คอยให้กำลังใจ และทำในสิ่งที่คุณยายชื่นชอบเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งนอกจากที่เจ้าตัวจะเดินทางมาร่วมงานแล้ว ยังได้ส่งเครื่องสำอางแบรนด์ดังมาให้แต่งหน้าคุณยาย รวมถึงจัดเตรียมชุดผ้าไตรสังฆทานให้อีกด้วย โดยดีเจมะตูมได้ระบุว่า มะตูมขอกราบขอบคุณพี่อ้ำพี่ชายพี่ป๊อป และพ้องเพื่อน จริงๆจากใจเลยครับ โดยเฉพาะพี่อ้ำที่ทราบข่าวแล้ว มอบเครื่องสำอางสวยๆ มาให้ตูมได้แต่งหน้ายายครั้งสุดท้าย ลิปสีแดงยายชอบมากๆพี่ แถมพี่ยังเตรียมชุดพระไตรสังฆทานให้ด้วย พี่อ้ำขอบคุณจริงๆนะพี่ ขอบคุณแทนยายและครอบครัวของเราด้วยนะครับ ถ้ายายรู้ต้องดีใจมากๆเลยครับ